ก็สวัสดีครับผม Vee Investor Man นะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำเพื่อนๆครับกับแอป Binance นะครับ ก็คือสามารถรับ หนึ่ง เหรียญ U เอ่อ บี ยู เอส บี ยู เอส ดี ได้นะครับ บี ยู เอส ดี นะครับ เป็นเหรียญของเอ่อ Binance นะครับ ก็มาที่แอป Binance ครับ แอป Binance อยู่ตรงไหนอ่าแอป Binance ก็คือตัวนี้นะครับ หรือเรียกกระเป๋าของ Binance นั่นเองนะครับ ก็แตะเข้าไปเลยครับเมื่อเราแตะเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ผมได้ล็อกอินไว้แล้วนะครับ ของท่านใดที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ เขาก็จะให้ล็อกอินนะครับ โดยที่เราอาจจะใส่ ขั้นตอนการล็อกอินไว้สอง สองชั้นนะครับ ระหว่างเบอร์โทรกับอีเมลนะครับ ก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราดูตรงนี้ครับว่าเป็นหน้า home หรือไม่นะครับ หน้า home ก็คือตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็น home นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะรับนะครับ เราก็ต้องโอนออกให้ ไอ ดี ของคนอื่นนะครับ ก่อนนะครับ แต่การโอนออกนะครับก็ ประมาณ สิบ กว่าตังค์นะครับ แต่ได้รับ หนึ่ง เหรียญเท่ากับ บี ยู เอส ดี เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ มีราคาขึ้นลงนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สี่สิบ หรือ สามสิบหก ประมาณนี้นะครับ ก็ ให้แตะเข้าไปตรงลูกศรชี้ครับ ตรงมุมขวาด้านบนนะครับ เราแตะเข้ามานะครับ เมื่อแตะเข้ามาเรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเห็นเมนู เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเราจะได้รับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าห้า บี ยู เอส ดี นะครับ ฟรีนะครับ จะเป็นในรูปของกล่องของขวัญ คราวนี้เราจะโอนไปให้โอนไปให้กับ ไอ ดี ของเพื่อนนะครับ เราก็เป็น Binance ไอ ดี ก็คือโอนไปอีกบัญชีหนึ่งคนที่มีบัญชี Binance ส่วนบัญชีของผมก็เดี๋ยว จะแจ้งบอกว่า ไอ ดี อะไรนะครับ ถ้าใครจะโอนเข้ามาก็ขอบคุณมากนะครับ เพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นเอง แต่เราจะได้รับกลับคืนก็คือ หนึ่งจุดห้าห้า เหรียญนะครับ ไอ ดี ของผมก็จะเป็น ห้า หก หนึ่ง นะครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก นะครับ ให้เอามาใส่ในช่องนี้นะครับ ถ้าใครมีกระเป๋า Binance อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็โอนมาในจำนวน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ สิบ กว่าตังค์เองนะครับ แต่คราวนี้ผมจะโอนไปให้อีกกระเป๋าหนึ่งนะครับของ เอ่อเพื่อนนะครับ ก็ เป็น หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดสามหก นะครับ หนึ่งเจ็ดสี่สี่สามหก สี่สองสาม อ่า สี่สองสาม เมื่อเสร็จแล้วนะครับ จะมีปุ่ม confirm ตรงนี้ อ่า ให้เรากดปุ่ม confirm เลย อ่า กดปึ้งไปเลยครับ คุณ confirm เรียบร้อยนะครับ ทางนี้เขาก็จะให้เลือกนะครับ ว่าเป็นเหรียญ อ่า บี เอ็น บี ที่เราจะโอนไปนะครับ ก็กดตรงนี้ ใน ใน ในตรงช่วงตรงนี้นะครับ เราก็กดเลือกเหรียญ กดโอเคก่อน แล้วก็เลือกเหรียญ เป็น บี เอ็น บี นะ อ่า นี่ บี เอ็น บี อ่า เมื่อได้จำ อ่า เมื่อได้ตัวเหรียญไอ้ บี ยู เอส ดี ไม่ใช่ บี เอ็น บี นะครับ เป็น บี ยู เอส ดี เรียบร้อย เราก็ใส่จำนวน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างนี้ เสร็จแล้วก็กด continue ด้านล่างนะครับ อ่า ก็จำนวน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็กด continue อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้เขาก็จะให้เราใส่ อ่า ตัวนี้ละ ตัวรหัสนะครับ รหัสที่ ที่เราอันนี้มานะครับ ก็กดเซ็นนะครับ เขาจะแจ้งมานะครับ เพราะเราต้องล็อกสองชั้น เป็นรหัสล็อกอินของเรานะครับ เดี๋ยวเขาจะแจ้งเข้ามา เราก็รอครับ อ่า เข้ามาแล้ว ก็เข้าไปตรวจดูนะครับ ว่ารหัสอะไร สามสองหนึ่งห้าแปดสี่ นะครับ ก็สลับมา แล้วก็ใส่นะครับ สามสองหนึ่งห้าแปดสี่ นะครับ เสร็จแล้วก็คราวนี้ก็เป็นอีเมลนะครับ เราก็ไปดูที่เมลนะครับ ก็ยุบหน้าจอลงไปที่เมลนะครับ อ่า อ่า มาแล้วนะครับ เป็น Binance เราก็เข้าไปดูครับ สามศูนย์สี่ ศูนย์แปดแปด นะครับ อ่า แล้วก็สลับหน้าไป สามศูนย์สี่ศูนย์แปดแปด กด Submit ครับ อ่า อันนี้เขาบอกว่าเราทำรายการช้าไปนะครับ เราให้เราทำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำกด Confirm ครับ อ่า เสร็จแล้วก็เข้าไปดูใหม่ครับ อ่า สามสองหนึ่งห้าแปดสี่ อ่า นะครับ เสร็จแล้วก็กด นะครับ แล้วก็ไปดูที่ อีเมลของเรานะครับ สามหนึ่งแปดสามเก้าเจ็ดอ่า
เดี๋ยวแม่เวียนหัวแม่เดินไม่ได้ โอ้เวียนหัว
อ่า
เดี๋ยวแม่เวียนหัวแม่จะ
ยังช้าอยู่นะครับ
คิว อ่ะเสร็จยัง
หกแปดแปดแปด สองหนึ่ง สักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูที่เมลนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ไปที่เมลนะครับ โอเค เมื่อเรามาที่เมลนะครับ กดย้อนสอนออกไป ห้าสี่สามเจ็ดห้าเจ็ด นะครับ ห้าสี่สามเจ็ดห้าเจ็ด โอเคนะครับ แล้วเราก็กด Open นะครับ กด Open แล้วก็ go to เอ่อ skip นะครับ นี่เขาจะแจ้งรายการมานะครับ อ่าแล้วเราให้เรามากดตรงนี้ revert นะครับ revert ตรงนี้นะครับ กด revert นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่าเขาก็จะเป็น คูปองนะครับ เป็นคูปองมาให้แบบนี้นะครับ เราก็ ทำการ redeem นะครับ redeem แล้วก็กด redeem อีกครั้งหนึ่งครับ อ่า เรียบร้อย นะครับ เพียงเท่านี้ครับในการรับเหรียญ หนึ่งจุดห้าห้า เอ่อ BUSD นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม